สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูยำบะหมี่กึ่งไก่ทอด เมนูง่ายๆที่ช่วงนี้ต้องหามาทำบอกเลยว่าง่ายมาก เส้นบะหมี่นุ่มๆ ไก่กรอบนอกนุ่มใน มีความเผ็ดๆกับน้ำยำคือเข้ากันดีมาก ใครที่อยากทำตามเจ๊ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำสะโพกไก่ใส่ลงไปก่อนตามด้วยแป้งทอดกรอบ น้ำเย็นจัด เมื่อใส่ส่วนผสมครบแล้วคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปรอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ค่อยๆใส่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปทอดได้เลย ทอดให้สุกเหลืองสวยน่าทาน ค่อยๆทอดจนสุกดีเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนสุกดีเลย ทอดไปจนสุกนะคะ คอยพลิกกลับไปกลับมาให้สุกดี เมื่อทอดจนสีเปลี่ยนเป็นเหลืองสวยดีแล้วแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อน ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการยำ เทน้ำกระเทียมดองลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกแดงจินดาโขลก มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ จี๊ดจ๊าดแน่นอน เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วก็คลุกเคล้าได้เลยค่ะ ให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีค่ะ ใส่เส้นบะหมี่กึ่งที่ลวกไว้ลงไป ตามด้วยผักชีฝรั่ง หอมแดงซอยใส่ลงไปให้หมดเลย เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็คลุกเคล้าได้เลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดของเราเนี่ยให้เข้ากันดี ใครที่อยากเพิ่มความเผ็ดหรือความเปรี้ยวก็ตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ได้เลย คลุกเคล้าไปจนเข้ากันดีแล้วก็ไปค่ะไปเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำบะหมี่กึ่งไก่ทอด เมนูง่ายๆที่ทำได้ทุกบ้าน วัตถุดิบเนี้ยหาง่ายด้วยไม่ยากด้วย ในใครชอบทานยำบะหมี่กึ่งแบบเจ๊ก็ต้องชอบแน่นอนละค่ะ แถมยังมีไก่ทอดกรอบนอกนุ่มในเอาไว้ทานคู่กันด้วยอีก เจ๊บอกเลยนะว่ามีแต่คำว่าเด็ดค่ะ อย่าลืมไปทำตามสูตรเจ๊แล้วถ่ายรูปมาอวดกันนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ